จังหวัดสงขลาค่ะ จัดกิจกรรม To be Number One Teen Dancercise Championship นะคะ ในโครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดระดับจังหวัดค่ะ ส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ นายปรีชัย มาลาวันโน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวด To be Number One Teen Dancercise Championship ในโครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดระดับจังหวัด พร้อมการแสดงชุดพิธีเปิดมินิคอนเสิร์ต To be Number One Idol ซึ่งกิจกรรม To be Number One Teen Dancercise Championship นะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งก็เป็นการแข่งขัน Dancercise จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มวัยรุ่น และก็เยาวชน โดยสร้างค่านิยมไหมค่ะ สร้างความมั่นใจ โดยการหากิจกรรมที่กลุ่มวัยรุ่นและก็เยาวชนเนี่ยสนใจ ก็ทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี มีโอกาสได้แสดงศักยภาพ แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ผ่านกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และก็เห็นคุณค่าของตัวเอง และก็ห่างไกลจากสิ่งเสพติด แล้วก็อบายมุขทุกประเภทค่ะ
นอกจากนี้นะคะการแดนเซอร์ไซส์ก็เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่เสริมสร้างสุขภาพกายและก็จิตใจลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆ อีกทั้งช่วยในการควบคุมน้ำหนักทำให้อารมณ์ดีลดความเครียด ป้องกันภาวะซึมเศร้าแล้วก็การเต้นก็ยังทำให้ได้เพื่อนใหม่แล้วก็สังคมใหม่ๆสามารถปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยนะคะสำหรับทีมที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นสามรุ่นค่ะ ได้แก่รุ่น Junior รุ่น Pre-Teenage แล้วก็รุ่น Teenage โดยรางวัลชนะเลิศนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมกับโลรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรับเงินรางวัล แปดพัน บาทนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ
อืม